หนุ่มคนหนึ่งครับนัดสาวประเภทสองมากระพือกัน หลังกระพือเสร็จปรากฏว่าเสี่ยเผลอหลับไป
ค่ะ
แล้วทีนี้ครับเอาตื่นมาข้าวของมีค่าหายไปเกลี้ยงเลยรถเก๋งที่จอดไว้หน้าม่านรูดมันก็หายไปด้วย นี่คือกล้องหน้า ม่านรูดนะครับที่อยู่ในจังหวัดนนทบุรีนะครับปรากฏว่าจับภาพน้องพิงค์นะครับสาวประเภทสอง ยืนอยู่ที่หน้าม่านรูดกำลังคุยโทรศัพท์อยู่นะครับคล้ายๆกับว่าตอนนั้นน่าจะนัดเสี่ยมามีอะไรกันด้วยนะครับนี่ฮะ นี่น่าจะก่อนที่จะขโมยข้าวของไปนะครับ อ่าหลังมีอะไรกันครับ เสี่ยก็เผลอหลับไป ทีนี้ครับน้องพิงค์เนี่ยก็เลยขับรถเก๋งของเสี่ยครับ ซูซูกิสวิฟต์สีดำเนี่ยขับออกไปเลยเหมือนขโมยไปอ่ะเนี่ยฮะสังเกตดูดี นอกจากนี้ครับโอ้นี่เห็นไหมซูซูกิสวิฟต์สีดำขับออกไปแล้ว ยังมี iPhone สิบสอง Pro Max ครับแล้วก็ มือถือ Xiaomi นะครับนาฬิกา แท็ก Heuer ก็หายไปหนึ่งเรือนครับนี่คือประมาณเที่ยงคืนของวันอังคารที่สิบสามสิงหาคมที่ผ่านมานะครับต่อเนื่องไปจนถึงประมาณตีสามของวันพุธที่สิบสี่สิงหานี่แหละครับแถวแถวถนนเลี่ยงเมืองจังหวัดนนทบุรีครับ ล่าสุดคุณผู้ชมครับตำรวจสภ.เมืองนนทบุรีครับ ได้เบาะแสว่าตัวน้องพิงค์อ่ะ จะเอารถเก๋งซูซูกิสวิฟต์เนี่ย เหมือนเอาไปขายก็เลยเหมือนโพสต์ไว้ในโซเชียลครับ ตำรวจก็เลยวางแผนล่อซื้อแล้วก็นัดรับรถที่หน้าเซเว่นนี้อยู่แถวๆห้วยขวางครับ มีกล้องวงจรปิดจับภาพตอนที่น้องพิงค์นะขับรถมาจอดใช่ไหมพอตำรวจไปถึงเจอแต่รถจอดเสียบกุญแจคาไว้ตำรวจก็เลยขับกลับมาที่โรงพักเลยทีเดียวครับอ่าคือเหมือนกับว่ารู้ทันน่าจะไหวตัวทันนะครับว่าตำรวจจะมาจับก็เลยทิ้งรถไว้อย่างเดียว ขณะเดียวกันครับเสี่ยหนุ่มคนนี้ที่ถูกหลอกครับบอกว่ารู้จักกับน้องพิงค์มาสักพักหนึ่งแล้ว เขาเป็นสาวประเภทสองแต่เขาผ่าตัดแปลงเพศเรียบร้อยแล้วนะคืนวันนั้นเนี่ยยอมรับว่ามีอะไรกับน้องพิงค์ด้วยเสร็จกิจเรียบร้อยก็เพลียจนหลับไปตื่นมาอีกทีตีสามข้าวของมีค่าที่ติดตัวมามันหายไปหมดแล้วแล้วก็รถเก๋งก็หายไปอีกหนึ่งคันด้วย ตำรวจกำลังขอหมายจับนะครับนี่จะไปจับน้องพิงค์แล้วก็เหมือนกับว่ามีเพื่อนชายของน้องพิงค์ที่ร่วมก่อเหตุอีกหนึ่งคนด้วยนะครับ
อืม
โอ้โห
ค่ะ มีขบวนการอะนะ
อืม